ไม่ใช่เล่นๆ
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้ I am independent ทรงพลังดังเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิด
อุ้ยทุกคนค่ะ ช่วงเนี้ยเกิดความแบบท้อแท้ในจิตใจเล็กๆ ก็เลยต้องฟังเพลง Passion ของพี่เปิ้ลไอริน แล้วทำไมท้อแท้หนักกว่าเดิม <laughs> ไม่ใช่หยอกเล่นนะคะอ่ะพี่ก็มีกำลังใจขึ้นมานิดนึง แต่คิดว่าเราจะเอาทางบุญเข้าสู้ เพื่อช่วยหนุนนำสภาพจิตใจเราให้ดีขึ้นนั่นเอง และช่วงนี้ใกล้วันมาฆบูชาอะชาวไทยพุทธอย่างเราก็ไม่พลาดที่จะซื้อสังฆทานไปถวายพระนั่นเองค่ะ พี่ก็หนึ่งในนั้นเดี๋ยวขอไปซื้อสังฆทานกันนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ภาษาไทยวันละคำขอเสนอคำว่าสังฆทานโอ้ยเลิกเล่นได้แล้ว นี่ค่ะพี่มาถึงร้านขายสังฆทานแล้วนะคะ ใครจะถวายสังฆทานจะซื้อสินค้าแล้วก็มาจากชุดสังฆทานเองก็ได้ หรือจะซื้อสังฆทานสำเร็จรูปแบบพีก็ได้นะคะ วันนี้ใครจะซื้อสังฆทานสำเร็จรูปพีมีวิธีการเลือกซื้อมาบอกกันค่ะ นี่ค่ะวิธีการเลือกซื้อสังฆทานสำเร็จรูปข้อแรกเลยนะเวลาจะเลือกซื้อเราต้องดูก่อนว่าเขามีใบรายการสินค้ามาหรือเปล่านี่ อันนี้มีอ๋อมีเรียบร้อยค่ะ อย่างที่สองเนี่ยต้องเช็คด้วยค่ะคุณขาว่ารายการสินค้า ที่เขียนไว้ตรงกับด้านในหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเขียนไว้ข้างในไม่มีจอจี้อย่างนี้ไม่ได้ค่ะ อย่างที่3นะคะต้องมีวันหมดอายุแสดงอย่างชัดเจน และข้อสุดท้ายผู้บริโภคฉลาดซื้อประหยัดใช้อย่างเรา ต้องเปรียบเทียบราคาค่ะเอ๊ะอันนี้หรืออันนี้จะคุ้มค่ากว่ากันราคาเท่าไหร่ยังไงอย่างนี้แล้วค่อยตัดสินใจซื้อ4ข้อง่ายๆค่ะ นี่ได้แล้วค่ะเลือกสังฆทานชุดนี้สังฆทานสังฆใจอ๋อมีโบสีพาสเทลมีดอกไม้เหมาะกับคนสวยๆอย่างเรา นี่ค่ะทุกคนค่ะถ้าใครเลือกซื้อสังฆทานใช่ไหมคะก็ทำตามที่พี่บอกเมื่อสักครู่นะคะและในช่วงนี้ใกล้วันมาฆบูชากรมการค้าภายในก็ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจตาการปิดป้ายราคาการจำหน่ายสังฆทานด้วยนะคะจริงๆเนี่ยเรามีตรวจกันทุกช่วงอยู่แล้วแต่ว่าจะเข้มงวดเข้มข้นแล้วก็ต่อเนื่องเป็นพิเศษในช่วงมาฆบูชานี้นั่นเองนะคะและได้เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะผู้ประกอบการต้องมีรายการสินค้าของสังฆทานชุดนั้นๆนะคะอย่างแรกเลยต้องบอกว่าในสังฆทานเนี่ยมีอะไรบ้าง ต้องมีจำนวนบอกด้วยอย่างเช่นสังฆทานชุดนี้นะคะเขาบอกว่าทิชชู่1ม้วนธูปเทียน1กล่อง อย่างต่อไปต้องมีปริมาณบอกด้วยในชุดนี้นะคะก็จะบอกว่าน้ำยาซักผ้า300มิลลิลิตรน้ำยาล้างจาน170มิลลิลิตรนี่คือวิธีที่ถูกต้องค่ะนอกจากนั้นต้องรวมค่าบรรจุภัณฑ์การจัดสังฆทานอยู่ในรายการสินค้านะคะขนาดตัวอักษรก็ต้อง16ขึ้นไปนะคะการจำหน่ายก็ต้องบอกราคาเต็มและจำหน่ายไม่เกินกว่าราคาที่แสดงไว้นั่นเองค่ะ นี่เราได้เน้นย้ำผู้ประกอบการไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ถ้าผู้ประกอบการรายไหนไม่ทำตามนี้มีโทษนะคะ ถ้าไม่ปิดป้ายแสดงราคานะคะ มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือถ้าเกิดรายไหนขายเกินกว่าที่แสดงราคาไว้มีโทษเหมือนกันค่ะจำคุก 7 ปี ปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าหาทำนะคะ อยากทำบุญนะให้เข้าวัด แต่ถ้าอยากทำใจให้ไม่รักอะต้องทำยังไง สอนที ฮีกับกับฮีกับกับ ไม่ไหวแล้วเล่นคนเดียวพูดคนเดียวใครก็ได้ช่วยมายืนข้างๆหน่อยนะคะทุกคนนี่ได้มาแล้วค่ะ สังฆทานหนึ่งแล้วก็ผ้าไตรจีวรอีกหนึ่งค่ะ พร้อมทำบุญมากๆเลยนะคะอ่ะถ้าใครนะคะไปซื้อสินค้าหรือว่าบริการแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ ร้องเรียนไปได้เลยค่ะที่สายด่วน 1569 ของกรมการค้าภายใน และอย่าลืมอีกหนึ่งช่องทางนะคะ Mr. DIT ค่ะ Line แอดไปเลยนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยขอไปถวายสังฆทานก่อนนะคะ ถวายคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจจังเลยอ่ะ ถวายเสร็จก็ต้องซื้อและเก็งเลขไว้ 3-4 เลขงวดนี้ต้องมาและหวังไว้หลายคลิปแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ บายค่ะ